ให้ชาแนลอยู่ข้างบนนะครับ นี่ โอ้โห เดินมาแล้วนะ เดินมาข้างบน เดี๋ยวซูมเข้าไปดู ว้าวนั่นไง โอ้ งอแงมากครับ อยากเล่นให้ได้ ไม่เล่นแล้วจะร้องไห้ ด่านหนึ่งมาแล้ว ด่านหนึ่ง โอ้โห โอ้โห ดู โอ้โห ดูสิ ดูความเปรี้ยว สูงมากครับเนี่ย อยู่ข้างล่างเลย โอ้โห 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 เด็กอะไรใจกล้าขนาดนี้ อายุสี่ขวบนะครับ
อันนี้ยังไม่ได้เล่นเลย
สี่ขวบ สี่ขวบ
อ๋อ
สี่ขวบ ดูสิ เด็กสี่ขวบ ถึงแล้ว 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 โอ้โห นั่นไง